เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ออมเล็ตเขาก็เสียใจมากนะ แต่แม่อูก็ยังเก็บไว้ให้เขาอยู่ เสียใจที่เอาช็อกโกแลตไปให้คนอื่น แต่ไม่เป็นไรออมเล็ตแม่อูซื้อให้ออมเล็ตใหม่ก็ได้ เป็นไรอ่ะลูก จะเสียใจอะไรขนาดนั้น ไปเพื่อนหนีหมดแล้ว อ้าวเอาไป เอาไหมเนี่ย เอาหรือเปล่า แม่อู
ซื้อมามันซื้อมาให้คนอื่นมาไม่รักลูก
มันคือกฎกติกาลูก
ไม่มาก็บอกแต่แล้วว่าได้จับเป้า
ไม่จริงๆ หนูก็ไม่ควรเขาได้2
ให้เลย
เม็ดนะสีแดงอ่ะ เข้าใจไหมคะ
เอามาเปลี่ยนกติกาเนี่ย
ไม่น่ารักเลย
มาโกหกไปเรื่อยมาบอกว่าไม่ได้เป็นคนโกหก
ก็ไม่ได้เป็นคนโกหกอ่ะออมเล็ต
มาโกหกเลย
แต่ต้นน้ำได้2 เม็ดนะลูก
แต่ตอนแรกมาบอกว่าสามเป้าให้เลย
อยากลองใจเฉยๆ
ไม่ตอนแรกมาไม่อยากให้ลองใจหรอก
เสียใจที่ออมเล็ตเป็นแบบนี้นะ
มาแค่รักคนอื่นมาไม่ได้รัก
มาไม่ได้รักคนอื่น
มาไม่รักลูกตัวเองมารักลูกคนอื่น
มันก็คือเพื่อนออมเล็ตไหมล่ะ
ไม่
หยุดร้องไห้นะ เข้าใจไหม สงบสติอารมณ์ สงบสติอารมณ์ได้ยัง มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนเร็ว นั่งดีๆค่ะ เอามาซื้อให้ใหม่ตอนไหนก็ได้
ไม่มาไม่ได้หรอก
ทำไมออมเล็ตรู้ได้ไง
ตอนที่ลูกมาแค่พูดอย่างนี้เฉยๆเพื่อหลอกลูกให้คนอื่น
มันมีแค่4 เม็ดเองลูก แล้วสั่งให้ใหม่เอาไหม เอาอะไร จะเอาอะไรคะ เอาอะไรลูกจะเอาอะไร ฮะเฌอเบ็ท เฌอเบ็ทยังไม่เสียใจเลย เพราะว่าเฌอเบ็ทไม่ชอบกิน แต่ที่ออมเล็ตเขา
ชอบกิน
เป็นแบบนี้ เพราะว่าเขาอะ
หนูชอบกินหมา
ชอบกินเหรอ
ไม่ชอบกินพอซื้อไปก็เหลือก็ทิ้ง
ก็ทิ้ง น่ะ เห็นไหมพี่ออมเล็ตยังรู้เลย เดี๋ยวแม่อูจะพาไปเซเว่น
ไม่
ไปไหม เฌอเบ็ทไปไหมเซเว่นไปไหม
เอาแล้วไม่เอาแล้ว
จะพาไปซื้อช็อกโกแลตไง สรุปโอเคหายโกรธแล้วใช่ไหม
ไม่หาย
เอาแล้วจะเอายังไง เอาไงไหนบอกมา เอาไง เอา M&M ไง อย่าพาไปซื้อไปไหม
เอาดิ
แล้วลูกจะเอาอะไร เอาไหม
มาคิดเอง
คิดเองก็ไม่ซื้อ
ก็มารู้นี่ว่าลูกชอบอะไรอ่ะ
ก็มาม่าจะพาไปเซเว่นไงลูก
ที่ลูกรู้มากๆ
ก็ซื้อให้ไง อยากกินอะไรซื้อให้ ไปไหม ไปเอากุญแจรถมา
มาเอาไปดิ
ไปเอากุญแจรถมา ออมเล็ตเฌอเบ็ทเอาตังมาให้ด้วยบนเกสแบงค์พันอะ ไปเอามาออมเล็ต ไป
เธอเวกก็เดินเข้าไปแล้วนี่
น้องไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนหรอกลูก
รู้มันอยู่ใครๆก็ต้องเห็นอยู่แล้วอ่ะ
แล้วกุญแจรถเราลูก เนี่ยแม่อูพยายามพูดกับออมเล็ตดีมากเลยนะเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้ออมเล็ตโกรธแม่อู แต่คลิปที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นกฎกติกาเข้าใจไหมลูก
ไม่
ก็ลูกไม่ได้อ่ะ
แต่พอนี่นะ
เห็นไหมเห็นไหมน้องไม่เห็นออมเล็ตขึ้นมาเอาเร็วเอากุญแจรถกับกระเป๋าตังค์มา ไปเร็วลูกลุก ลุกเร็วค่ะ
ไม่ได้
มาแม่อูช่วยเร็ว แม่อูรักออมเล็ตนะมาจับมือเร็ว จะพาออมเล็ตไปซื้อทุกอย่างเลยมีแบงค์พันพ่อเอ็มให้มา
แค่1,000 เดียวนี่เราจะซื้ออะไรได้
โอ้โหเพื่อนๆออมเล็ตบอกว่า1,000 เดียวจะซื้ออะไรได้พันเนี่ยมันซื้อได้เยอะมากเลยนะลูกออมเล็ตยังไม่รู้จักการใช้เงินนะเข้าใจไหมมา
รู้แล้วรู้นานแล้วรู้โตแล้ว
อ่ะรู้แล้วก็มา จับมือแม่อูมาขอโทษเร็วมา ดีกันนะดีกันนะ มาดีกันนะ
เนี่ยมา
ไปเร็วจะพาไปเซเว่น ก่อนที่เพื่อนจะมาไป เอาเล็ตไปเอาตังค์มาค่ะกุญแจรถด้วย
หมาบอกว่า
แล้วก็พาไปซื้อต๊อกบ็อกกีด้วย
เด็กมาบอกว่ารักลูกเนาะ
ให้เชอร์เบตด้วยค่ะ
มีแล้วนี่ต๊อกบกกีมีแล้ว
ไม่จะเป็น
กูจะกินอันนั้นเลย
อันนั้นมันเป็นมาม่า
กูจะกินอันนั้นเลย
ไม่เอาแม่อูจะพาออมเล็ตไปซื้อช็อกโกแลต
เอา มา
สรุปไม่เอาใช่ไหม
จะกินอันนั้น
โอเคนะออมเล็ตเลิกโกรธแม่อูนะโอเคไหมคะ
ไม่เอา
สรุปไม่หายเลิกโกรธเหรอ
โกรธแล้วไม่เห็นมีอะไรตอบแทนเลย
เดี๋ยวแม่อูจะพาไปเอาต๊อกบกกีกินหรือว่าออมเล็ตจะไปเซเว่นเลือกเอาที่ให้ออมเล็ตหายโกรธอะ
ต๊อกบกกี
ที่บ้านเราใช่ไหม แล้วออมเล็ตหายโกรธแม่อูไหม โอเค มา
มาแบบไม่โกรธ
ก็เดี๋ยวพาไปเนี่ยถ่ายคลิปด้วย ดีกันนะ
ก็เป็นแค่ร้องไห้เฉยๆร้องไห้ปลอม
ไม่ได้ให้บอก
ไปเฌอเบ็ทแม่อูก็ทำให้ลูกด้วยไง โอเคไหม
ไม่หนู
ทำให้สองคน
จะไปเซเว่น
อ้าว เอา
เอ้ยลูกไม่หายงานมาหรอก ลูกหายงานมาหรอก
เดี๋ยวมาม่าต้มให้ออมเล็ตแล้วก็พาน้องเฌอเบ็ทไปเซเว่นซื้อขนมโอเคไหม
โอ๊ย อะไรอ่ะ
ก็ต้มให้ออมเล็ตเสร็จแล้วก็มาม่าจะพาเฌอเบ็ทไป
ไปเลย
ไม่เอาพูดกับน้องดีๆค่ะ พูดดีๆเฌอเบ็ทไปไหมคะเซเว่น เดี๋ยวลูกจะกินมาม่า
ไม่ได้หรอมา
ก็มาม่านี่ไงโดเรมอนไง
สรุปจะเอาไปเซเว่นหรือจะเอามาม่าโดเรมอนนะ
เอาอะไรคะ
แม่นะพูด
แล้วลูกจะเอาอะไรเฌอเบ็ทจะเอาอะไรคะ เอาออมเล็ตกินมาม่าต๊อกบกกี โอเคเข้าบ้านไปคุยรู้เรื่องแล้วนะ
เอาต๊อกบกกีใส่มาม่า
โอเคไปมาม่าโดเรมอน โอเคไหมออมเล็ตเอานี้ไปด้วยค่ะ นี่แม่อูซื้อมาให้ออมเล็ตนะแล้วก็เฌอเบ็ทก็เล่นน่าจะหมดละ
ไม่ใช่ชุด
อ่ะโชว์เพื่อนๆหน่อยได้ไหม ออมเล็ตหายโกรธแล้วใช่ไหม
แต่แม่อูถ้าทำไม่จริงเหมือนไม่หายโกรธหรอก
ทำสิลูกเดี๋ยวต้องถ่ายคลิปด้วยให้เพื่อนๆดู อ่ะไป
เอาทำไมมันเป็น
ไปตลาดสิลูก
ไม่ทำไมมันกลัว
มันต้องเป่าไหม
มันดูดิมันต้องสุมันต้องใหญ่กว่านี้อีก
เหรอ
ที่บีบอะ เนี่ยมันเล็กมากเลยนะ
เอาเป่าดิสลัดดิลูกสลัดสักทีนึงแม่อูเมื่อยแล้ว นี่ไง นะคะแม่อูก็ ทำเขาเรียกว่าทำอะไรออมเล็ต
ทำต๊อกเสร็จแล้ว
ต๊อกให้ออมเล็ตเรียบร้อยแล้วนะส่วนของเฌอเบ็ทก็เป็นมาม่าโดเรมอนนะคะจบไหมออมเล็ต
จบ
แม่อูพูดตรงกับที่พูดในคลิปไหมคะ
อือฮึ
ออมเล็ตพอใจไหม
เข้าใจค่ะ
ไม่งอแงแล้วนะ
ค่ะ
หายโกรธแม่อูยังคะ
หายแล้วค่ะหิวเอ็มเผ็ดอะพอเผ็ด
เดี๋ยวแม่
ไปเอาน้ำมา
ไม่ได้ลูกอยากกินเอง นี่นะคะเป็นต๊อกบกกีนะอันนี้ก็เกือบ100เลยนะทุกคน แพงมากเลยอร่อยไหมเผ็ดไหมคะ
อืม
เผ็ดไหม ของเฌอเบ็ทเป็นไงบ้างลูกอร่อยไหมคะ อร่อยเหมือนกันใช่ไหมเผ็ดไหมออมเล็ตสรุป ไหวไหมเนี่ย อุ้ยลุกไปแล้วนะคะลุกไปแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วตอนนี้ออมเล็ตก็หายโกรธแม่อูเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าแม่อู ทำต๊อกบกกี เกาหลีให้ออมเล็ตกินเรียบร้อยแล้วแล้วก็เผ็ดมากๆเลยใช่ไหมคะออมเล็ตส่วนเฌอเบ็ทก็กินมาม่าโดเรมอนโอเคแม่อูปิดคลิปได้แล้วเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อูก็ฝากกดไลค์
แล้วกดแชร์
กดแชร์
นะคะว่าใครว่ากดเอาไว้ให้ช่องเธอแบบนี้ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะฟันนี้บ๊ายบายค่ะจุ๊บด้วยอร่อยไหมคะ บ๊ายบายค่ะออมเล็ต